มาต่อกับเมนูขนมเส้น
น้ำแกงปูนาเจ้า
น้ำแกงปูนาเนี่ยก็คือน้ำยาปูนาแม่บอกว่าต้องไปขุดปูนามาแล้วก็ตอนนี้กลิ่นมันหอมมากเลยแม่
เจ้า
มาแม่มา
อันนี้แบบพื้นบ้านไม่มีกะทิเนี่ยเจ้า
ขึ้นบาน ครับผมอ่า
อืม ใส่เข้าไป
ใส่มะเขือส้มด้วย
มันก็จะคล้ายๆน้ำเงี้ยว
ครับ โอ้แต่ที่เราเราเห็นเหลืองๆนี่คือมันปู
มันปู แล้วก็มันปูไม่เพียงพอเนาะเขาก็จะตอกไข่ไก่ใส่ตัว
อืม ครับ อ๋อใส่ไข่ที่เห็นเหลืองๆคือไข่แล้วก็โรยด้วย
<laughs> เจ้า คือมันมัน
หอมเจียวกระเทียมเจียว
เจ้าหอมกระเทียมเจียว กระเทียมเจียวใส่เยอะๆเลย
ใส่นักๆเลยครับ
ใส่นักๆเจ้า
โอเคแม่มา
มันจะหอม
มันจะหอม
แล้วก็ตามด้วยนี่ผักป้อมใบหอมเจ้า
ต้นหอม
นี่ผักชีโรยหน้า
ผักชีโรยหน้าแล้วก็คลุกเคล้านะแม่เนาะ
ก็ตักใส่เงื่อมน้อยก็เอา
ก็ตักใส่น้ำน้อย
หม้อ
<laughs> เอาแล้วแม่ไม่เอาไอ้นั่นนะ
ไหน
น้ำน้ำยาเพิ่ม
อ๋อแม่กินมันใกล้ไปแล้วเจ้า
ครับ นี่นะแบบนี้เลยนะเชื่อว่าลูกหลานพี่น้องทางเหนือหรือว่าพี่น้องไทยลื้อเห็นเมนูนี้แล้วก็อยากจะกลับบ้าน
เจ้า เจ้าแม่นละเจ้า อันนี้นะ คือถ้าคนลื้อปกติคนลื้อจะเอากินกับข้าวเหนียว
อ๋อจ้ำข้าวเหนียวจ้ะ
เจ้า จะเอาเอาข้าวเหนียวจิแล้วก็ตักน้ำแกงใส่ปากอีนะ
จิ อ๋อ
แล้วก็ทีนี้สามารถเอามากินกับข้าวหนมเส้นได้
โอ้ก็คือไอเนี้ยนาน้ำยาปูเนี่ยจะกินกับข้าวเหนียว
อย่างอี้เลย เจ้า กินกับข้าวเหนียว
ก็ได้หรือจะมากินกับขนมเส้นก็เหมาะ
เจ้า เจ้า เจ้า
อ่า เดี๋ยว
อันนี้ถ้าถ้าลูกหลานหลาย ถ้าน้ำแกงปูมีมอกอี้เราก็จะเอาข้าวคั่วใส่
ข้าวคั่วให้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 มันเพิ่มปริมาณ
ให้มันเพิ่มปริมาณเจ้า
และก็ยิ่งหอมอีก
เจ้า
นะ
แล้วก็ยิ่งเก็บผักพื้นบ้านใส่ไปแหมซ้ำหอม้เปิ้นฮ้องว่าคั่วแคผู
โอ คั่วแคปูก็คือมีผักสารพัดอย่างก็ใส่ไปได้
เจ้า สารพัดอย่างใส่ไป
อ่าแม่มา
พี่พี่สตังลองชิมก่อนแม่ขอลุ้นก่อนว่าพี่สตังจะทำหน้ายังไง
ว่าจะ ว่า ว่าจะเหมาะขนาดได้ป่ะเนาะ
พี่ฮือพองเจ้า
หอมหอมหอมกลิ่นมันปู
ปูเจ้า
แล้วก็หอมสมุนไพร
เจ้า
แล้วก็ดูดูหน้าตาเหมือนจะออกแบบอ่าสีจืดๆแต่ว่ามีความร้อนแรงข้างในนะ
อืม
พริกแกงร้อนแรงอยู่นะ
อืม
แล้วก็หอมแล้ว ที่สำคัญคือพอมันบวกประสานกับอ่ามะเขือส้มขนมเส้นเนี่ย
เจ้า
แบบนี้นะ ร้อนๆอย่างนี้นะ
ต้มแห่หน่อยเนาะ
เนาะเหมาะขนาดเนาะ
อืม หม้อ
อร่อยนะพี่น้องไทยดื้อออกเสียงว่า
หม้อ
นี่นะ โอ้โห คือมันหอมมากจริงๆคุณผู้ชมน่าจะเป็นครั้งแรกนะที่กินขนมเส้นน้ำยาปูนา โอ้อร่อยประทับใจ
ขนมขนมสิน
ขนมเส้น
น้ำแกงปู
น้ำแกงปู
อ่าน้ำแกงปู
เหมาะขนาดล้ำ
เครื่องแกงที่ใส่ไปพิเศษก็คือจักไข่
อืม
ตะไคร้ ตะไคร้ขมิ้นกับตะไคร้
ตะไคร้กับขมิ้น
เจ้า มันจะหอมตะไคร้ตัว
ผมจะออกเหลืองๆนิดๆ
เพราะว่าปูมันคาวเจ้า
อืมดับกลิ่นคาวปูด้วยตะไคร้กับขมิ้น
อืม
แป๊บเดียวนะ จะหมดจานแล้วครับ <laughs> มันกินง่ายอร่อยด้วย
เปิ้นเปิ้นเขาว่า